นี่นะครับจระบี ยัดเข้าไปเลย เนี่ยยัดเข้าไปในรูนี่เลย นะครับ ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับช่างเหลี่ยมเชียงรายนะครับวันนี้ผมจะมาพามาดูนะครับ Scoopy 2021 นะตัวท็อปนะครับ มาดูนะครับว่าเป็นปัญหาอะไรนะครับ นี่นะครับพอเวลาเรา กดเรียกสัญญาณแล้วนะครับ เราหมุน เราจะเปิดเบาะนะครับเห็นไหม พอเราเปิดเบาะเสร็จแล้ว เห็นไหมครับตัวนี้ ไม่เด้งกลับ แต่ถ้าตัวนี้เด้งกลับสามารถปิด เหมือนเดิมได้ แต่ถ้า ไม่เด้งกลับ เหมือนตัวเนี้ย เนี่ยปิดปุ๊บมันจะปิดมาไม่สุด เห็นไหมครับ เปิดก็เปิดได้แต่ว่าปิดไม่สุด เห็นไหมครับเนี่ย พอเราเอามือกดข้างบนลงปุ๊บปิดได้เลย เดี๋ยวผมจะพามาดูวิธีแก้ไขนะครับเมื่อกี้ผมฉีดโซเน็กเข้าไปเนี่ยหน่อยหนึ่งละ นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะ รื้อฝาครอบข้างหน้าออก นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูตัววงจรตัวนี้นะครับว่ามันจะเป็นอะไรนะครับว่ามันติดตรงไหนนะครับ เดี๋ยวเราพามาดูแล้วมาแก้ไขกันเลยนะครับ <coughs> ส่วนตัวนี้นะครับ ไม่น่าจะมีปัญหานะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตรื้อนี่ก่อนนะครับ รื้อเสร็จเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ก็มี น็อต2ตัวนะครับแล้วก็กิ๊บข้างหน้านะครับ แล้วก็ น็อตเกลียวปล่อย แค่นี้นะครับเราก็ดึงออกเลยนะครับเดี๋ยวพามาดูนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตถอดก่อนนะครับ นะครับเราก็ดึงตัวนี้ออกมานะครับ เนี่ยครับดึงออกมาเลยนะครับมันจะมีกิ๊บ อยู่ นี่นะครับ2ตัว ฝั่งละ2ตัวนะครับเป็นกิ๊บล็อกนะครับนี่ แล้วก็เราก็ถอดตัวนี้ออกเลยนะครับ ถอดออกเลยนะครับ แค่นี้นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวนี้ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูตัวนี้ เดี๋ยวผมจะถอด พวกนี้ออกก่อนนะครับ แล้วก็จะเอาตัวนี้ออก แล้วผมจะดูสายตัวนี้แล้วพวกกลไกตัวนี้นะครับว่ามันจะมีปัญหาอะไรไหมนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ โอเคนะครับรู้เรื่องนะครับ ก็ผมก็ได้ถอดฝาครอบนี้ออกตัวนี้นะ แล้วก็ได้ทำการ หาโซเน็กฉีดเข้าไป นะครับถ้าจะให้ดีก็หาจระบี มาแต้มๆไว้หน่อยหนึ่งนะครับแล้วก็เอาน้ำมันหยอดนะครับ ทีนี้ มาดูนะครับ เป็นปกติแล้วนะครับเห็นไหม ไม่ค้างแล้วนะครับ เห็นไหม บางที มันฝืดนะครับอาจจะมีคราบ น้ำฝุ่นอะไรต่างๆนะครับ เวลาฝนตกนะครับ ก็อาจจะไปรวมอยู่ตรงนี้ก็สามารถทำให้ไอตัวกลไกมันฝืดนะครับนี่ ก็ปกติแล้วนะครับนี่เห็นไหม นี่นะครับก็หาโซเน็กนะครับ ผมก็ได้ทำหาเอาโซเน็กฉีดเข้าไปอย่างเงี้ย ฉีดเข้าไปเลย นะครับ เนี่ย ปกติแล้ว เนี่ยตัวนี้มันจะมีไอ้กลไกอยู่ข้างในเห็นไหม เห็นไหมตัวเนี้ยครับเนี่ยตัวเนี้ย เห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหม นะครับ ดึงปุ๊บมันไม่กลับ ก็คือตัวเนี้ยมันติด ไอตัว แกนมันติด แกนที่เรากดตัวเนี้ยมันติดมันฝืด นะครับเดี๋ยว เราหา จระบี ยัดเข้าใส่ดีกว่านะครับเดี๋ยวผมไปเอาจระบีมายัดยังไงมาดูนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับจระบี ยัดเข้าไปเลย เนี่ยยัดเข้าไปในรูนี่เลย นะครับ เนี่ย ยัดเข้าไปเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ประกอบกลับคืนนะครับ ยัดเข้าไปเลยนะครับแค่นี้ นะครับแค่นี้นะครับ ทีนี้ก็ประกอบกลับคืนเลยนะครับก็เป็นอันเสร็จนะครับก็ ลองดูนะครับอาการเมื่อกี้นะครับถ้าตัวเนี้ยถ้าเราเปิดแล้วเราถ้ามันค้างอยู่เงี้ย ตัวเนี้ยมันจะปิดไม่ได้เห็นไหม ตัวตะแก๊สจะปิดไม่ได้เห็นไหม ฮะ ทำอะไรไม่ได้เลยแต่ถ้าเกิดว่ามันเด้งกลับคืนอย่างเงี้ยได้แต่ถ้าเราเปิดเงี้ยถ้าเราเปิดเงี้ย เห็นไหม ถ้าตัวเนี้ยมันค้างมันไม่ดันกลับเห็นไหมครับ เห็นไหม แต่ถ้าเกิดว่าถ้ามันดันกลับแบบนี้กลไกมัน สปริงมันอาจจะฝืดนะครับอ่ะก็ ลองทำตามดูได้นะครับ ถอดน็อตแค่ แต่ว่าน็อตมันจะมีน็อตฝาปิดตัวนี้ด้วยนะ นี่นะครับฝาปิดตัวเนี้ยตัวหนึ่งแต่ว่าต้องถอดไอ้ตัวนี้ออกก่อน นะแล้วก็ดันออกมาอย่างเงี้ย โยกออกมาอย่างเงี้ย แล้วก็ง้างพลาสติกนิดๆหน่อยๆ นะครับอย่าดันอย่างง้างแรงนะเดี๋ยวหักนะครับตัวนี้นะ อ่ะก็แค่นี้นะครับฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับก็สามารถทำ เองได้เลยนะครับหาโซแนกฉีดนะครับ ก็ ถามว่ามีติดไว้ก็ดีเหมือนกันนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมช่างเหลี่ยมเชียงรายนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับแก้ไขง่ายๆนะครับ ก็ที่เหลือก็ประกอบก็เป็นอันเสร็จแล้วนะครับอ่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็แก้ไขให้ลูกค้านะครับ ฟรีๆนะครับ หรือถ้าเกิดว่าไม่ทำเองไม่ได้นะครับก็เข้าศูนย์ให้ช่างทำให้นะครับถ้ารถยังอยู่ในประกันนะครับอันนี้รถเพิ่งได้กี่กิโลเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับ 3,530 กิโลเมตรนะครับอ่ะ อันนี้ผมทำให้ลูกค้านะครับอ่ะก็โอเคครับฝากไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ